สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องน้าเจี๊ยบกันเด้เช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้พามากินเมนูหยังเนี่ยพี่น้อง น้าเจี๊ยบอะ <laughs> เด้อพี่น้อง เมนูง่ายๆ นะพี่น้อง กินข้าวเช้ากันเนาะพี่น้องเอ้ย ยังหาเลือกกะมา หิวข้าวแฮง บ่ทันได้อาบน้ำดอกพี่น้อง ใส่เสื้อทำงานอยู่เลยฮะ พี่น้อง หมี่เหลืองถาดเนาะ ถาดใหญ่ๆ แบบนี้เลยพี่น้อง ผักกับนี่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้อง โอ้โห มาเด้อ ผู้บ่าวงามสาวงาม มากินข้าวกับน้าเจี๊ยบกันนะพี่น้อง แซ่บๆ คือเก่านะ เอ้า เบิ่งผัก ให้หลายแฮง แซ่บหลายเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยแล้วกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่หน้าบ้านเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้าน รถหลาย ผักกับผักแง้มหลายแฮงเนาะ เนี่ย บักละอร่อยเนี่ย หลังจากว่าเข้ากลางคืนแล้วเนาะพี่น้อง หลังคืน โอกาสเช้าก็มาหาถ่ายคลิปกินอย่างนี้แซ่บๆ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย